อาหารเย็นวันนี้ของเรานะครับก็คือข้าวคลุกน้ำพริกปลาร้าสับนะครับ ซึ่งปลาร้าที่ทำการสับเนี่ยครับก็เอาไปผัดเรียบร้อย ซื้อจากร้านค้านะครับในถุงละสิบบาทกินมาสองวันแล้วนะครับ เมื่อวานก็กิน วันนี้ก็กินนะครับ ก็พอเทข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยครับปลาร้าของเราเหลืออยู่ประมาณประมาณสองช้อนได้นะครับ เราก็จะทำการเทลงไปนะครับ อันดับแรกก็ต้องทำการบี้ข้าวก่อนเนาะกลิ่นรู้สึกกลิ่นมันส้มๆยังไงไม่รู้นะครับ แต่ยังไม่บูดนะ <laughs> ยังไม่เสียนะครับ อาจจะเป็นกลิ่นของของของการผัดเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเทนะครับหนึ่งช้อนแรกพูนๆอีกช้อนหนึ่งนี้ไม่ได้เต็มดีนะครับ คืออาหารเย็นนะครับ เบื่อไม่รู้จะกินอะไรดี วันนี้ก็เลยตัดสินใจเอาปลาร้าที่เหลืออยู่เนี่ยครับ มาคลุกกับข้าวนะครับ ก็ทำการบี้บี้บี้ไปนะครับ เหมือนทำให้น้องหมากินนะครับ แต่นี่แต่ว่าทำให้น้องคนกินนะครับ กินปลาร้าด้วยกันไหมครับ <laughs> ก็ทำการบี้บี้บี้เข้าไปนะครับ กินง่ายๆนะครับ จริงๆ ถ้ามีผักมีแตงกวา มีมะเขือเนี่ยจะดีมากนะครับ หลังจากนั้นขออนุญาตเทพริกผงลงไปหน่อยนะครับ ปกติแล้วเป็นคนไม่ทานเผ็ดนะครับ แต่ว่าปลาร้าเนี่ยมันมีรสค่อนข้างเค็มนะ แล้วก็ออกหวานๆนิดนึงนะครับ ก็ตัดหวานอีกนิดนึง เออ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ แล้วก็พริกพริกนี่ประมาณสองช้อนนะ คลุกเข้าไปนะครับ เสียดายไม่มีมะนาว ถ้ามีมะนาวบีบลงไปสักประมาณซีกหนึ่งเนี่ย โอ้โห จะอร่อยแน่นอนนะครับ นี่เราก็นะครับคลุกไปคุณผู้ชม มันน่ากินจริงๆนะ คำแรก อือมันรันจวน มันดีต่อใจนะครับ ปลาร้าปลาใจนะครับ สาแกใจอีชอยยิ่งนักนะครับ คำที่สอง อือหือ มัน finale มากนะครับ finale ที่สุด แต่ก็อ้นน่ะ <laughs> อร่อยมากคุณผู้ชม